วันนี้มีภารกิจพิเศษที่ต้องเข้าบริษัทหน่อยนะ
แต่งตัวแบบนี้จะไปทำอะไรที่บริษัทเนี่ยฮะ
ว่าจะไปทำรถสักหน่อยนึงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีรถให้ฉันมั่งอะพี่ฝน
นายอยากได้รถงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วรถสำหรับแมวอะ
รถสำหรับแมวซะด้วย
<laughs>
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวนายตามฉันมาก่อนดีกว่าดูท่าทางวันนี้เราจะต้องใช้รถหลายคันเลยนะเนี่ย
จะทำอะไรอีกอะเนี่ย
เอาหน้ามาก่อนเถอะหน้าเดี๋ยวไปดูที่บริษัทก่อนนะว่า รถของเราอ่ะมีกี่คัน
ตอนนี้พี่ฝนปรับบริษัทไปจนเยอะแล้วนี่นา
ใช่แล้วบริษัทของเราอ่ะกลายเป็นสีรุ้งไปแล้วอ่ะ
เออมันเรนโบว์เกินไปเอ้ยระวัง
อือหือสีข้างถลอกหมดแล้ว
โอ้โหเจ๊แล้วไฟแดงก็ผ่าไปเฉยเลย
โอ้อย่างนี้ทุกทีเลยสงสัยจะต้องเป็นคุณตุงรวจมาจับซะหน่อยแล้วล่ะมั้ง
วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจเนี่ยนะ
ก็เขาเลยไม่กลัวไง
โอ้ระวังระวังระวัง
โอ้โหเจ๊เดินดีๆหน่อยนี่มันไฟเขียว
นี่ก็อีกคนนึงเห็นทางม้าลายกระโดดข้ามอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงบริษัทแล้ว
โอ้โห
ทำไมหรอ
เดี๋ยวก่อนโลโก้ยังอยู่เลย
โอ้โห
อะไร
เฉียวสีข้างไปอีกแล้ว
พี่ฝนขับคอมเลนเนี่ย
ขับข้อนเลนที่ไหนแล้ว
นั่นไงทับอยู่นะเห็นเปล่า
อ้าวใช่จริงด้วย
โอ้โหเลี้ยวเข้าไปเร็ว
นี่ไงกำลังเลี้ยวเข้าไปวันนี้ลูกน้องอยู่กันครบไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
น่าจะครบนะเมื่อวานเขามีกินเลี้ยงกันด้วย
มีกินเลี้ยงด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
กินเลี้ยงอะไรไม่เห็นบอกเรา
อ๋อเขาจะส่งรองหัวหน้าไปที่อื่นน่ะ
<laughs> ส่งไปที่ไหนอ่ะ
เหมือนว่าลูกของรองหัวหน้าเขาจะไปเรียนต่างประเทศอ่ะ
โอ้เรียนต่างประเทศงั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงเหลืออยู่แค่คันเดียวตอนเนี้ย
โอ้โหรถหายไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมบริษัทของพี่ฝนสีมันไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะก็สีสวยแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวสีพื้นปกติแล้วมันจะต้องมีสีสันสวยงามไม่ใช่เหรอ
จะทำอะไรกันเนี่ย
นั่นไงสีพื้นรถของพี่ฝนน่ะที่จอดรถอะมันเป็นสีดำๆไม่สวย
แล้ว
เปลี่ยนสีดีกว่า
โอ้โห <laughs> เปลี่ยนทำไม
<laughs> เปลี่ยนให้สวยไง
โอ้แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าตรงนี้ที่จอดรถ
เอารู้สิรู้แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนอันนี้สีอะไรดีอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
สีเขียวดีกว่า
หรอ
สีเขียวหรือสีฟ้าดีอันนี้สีเขียว
จริงอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็อันนี้ อันต่อไปมันมีอะไรบ้างนะสีรุ้งอ่ะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงใช่ป่ะ
ก็สีเหลืองไง
สีเหลืองเสร็จแล้วก็เอาสีอะไรเดีย
สีส้มอ่ะ
สีส้ม
แล้วก็สีแดง
สีแดง ได้แล้ว
แล้วไงต่อ
เอาไม่พอ
ไม่พอคืออะไรอ่ะ
<laughs> ขาดไปสีหนึ่ง
สีนี้แล้วพี่ฝนจะเอาสีอะไรใส่
สีชมพูก็แล้วกัน
สีชมพูเนี่ยนะ
ใช่แล้วสำเร็จแล้วอ่ะ
แล้วชมพูมันอยู่ในรุ้งซะที่ไหนล่ะ
เอาหน้านี่ไงพอเราใส่ที่จอดรถเป็นสีรุ้งแล้วปุ๊บบริษัทของเราก็สวยขึ้นมาปั๊บเลยอ่ะ
เฮ้ย
มีอยู่อย่างหนึ่งนะ
อะไรอีกอะ
เดี๋ยวก่อนตรงนี้ที่จอดรถสีชมพูใช่เปล่า
บูบู
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปเปลี่ยนเป็นสีชมพูดีกว่า
จะเปลี่ยนรถให้เป็นสีชมพู
ใช่แล้วมีความคิดดีๆอีกอย่างหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่ฝนทำไมรถมันปลิวไปอย่างนั้นน่ะ
<laughs> รถปัดมาเลยอ่ะทุกคน
แล้วพี่ฝนจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูทำไมอ่ะ
เอาก็ที่จอดรถเราเป็นสีชมพูตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เราก็จะเปลี่ยนสีรถของเราให้กลายเป็นสีชมพูเหมือนกับที่จอดของเราไง
นี่เราต้องจอดตามสีเหรอเนี่ย
ใช่แล้วจอดตามสีเข้าใจไหมเนี่ย
ก็เข้าใจเพียงแต่ว่าเรามีรถอยู่แค่คันเดียวนั่นในบริษัทนะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเอาแถวนั้น
หาเอาแถวนั้น
<laughs> ใช่แล้วหาไม่ยากหรอกรถในเมืองซากุระของเรามีเยอะแยะ
เข้าใจนะว่ามีเยอะแยะแต่นั่นน่ะไม่ใช่รถของเราโอ้
ทำไมจะไม่ใช่รถของเรารถของเราทั้งหมดนั่นแหละ
ระวังชน ไหนรถของเราทั้งหมด
เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง
เฮ้
เดี๋ยวมาจอดตามสีก่อนนี่สีชมพูสีสวยมากเลยล่ะ
อันนั้นนะเข้าใจอะนะ
ทำไมอีกอ่ะ
แล้วพี่ฝนจะจอดรถสีชมพูตรงนี้แล้วอันถัดไปนั่นน่ะ
สีแดงอ่ะ
ฮะ
สีแดง
เอาจริงๆเหรอเจ้าสีแดงจริงเหรอ
ใช่แล้วต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะว่ารถของเราอ่ะนะต้องจอดตามสี
หมายถึงคันของพี่ฝนเนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อน
ปกติชอบแต่สีชมพูนี่นะ
ก็ที่จอดตรงนั้นเป็นสีแดงอ่ะ
ฮะเปลี่ยนเป็นสีแดงก็สีแดง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแป๋นแหลนเลยล่ะ
ตังพอไหมเนี่ย
อ๋อตังเหลือ
ตังเหลือเลยเหรอ
<laughs> ตังเหลือเลยล่ะโอ้โห พอเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ปุ๊บสวยชะมัดเลยอ่ะ
นี่ไปแค่กระปุกเอาตังมาจ่ายค่าทำสีเหรอ
ไม่ได้แค่เลยหยิบของที่บ้านมา
หยิบของที่บ้านมาเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าไปทำงานพิเศษมา
โอ้โหร่ำรวยร่ำรวย
ใช่แล้วทำงานพิเศษตอนช่วงนี่ไงช่วงที่ไม่ได้ไปเรียนอ่ะ
ฮะไม่ได้ไปเรียนด้วยเหรอ
ช่วงปิดเทอมอ่ะช่วงปิดเทอม
อ๋องงไปหมดแล้วเนี่ย
ทำงานพิเศษมาแล้วได้ตังค์ไงก็เลยเอามาเปลี่ยนสีรถก่อน
เอาแล้วนะจากนั้นพี่ฝนก็จะถอยเข้าไปจอดในช่องสีแดงใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้วจอดได้แล้ว <laughs> วันนี้จะจอดได้ไหมไม่รู้อ่ะ
ถอยดีๆทำไรเนี่ย
นี่ไงจอดได้แล้วเรียบร้อย
แล้วสีส้มจะไปเอารถใครอะ
สีส้มงั้นเหรอเดี๋ยวคิดก่อน
ฮะ
มีคันไหนที่เรายังไม่ได้ไปใช้บ้างเนาะ
เยอะแยะไปหมดอะ
นึกออกแล้ว
เอาของใครอะ
รถผอ.
โอ้โหพี่ฝนรถพอเนี่ยนะ
ใช่แล้วรถผอ.ของเราเรายังไม่เคยไปใช้รถเขาไปเปลี่ยนสีเลยไม่ใช่เหรอ
บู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 อาจจะดีเหรอพี่ฝน
ทำไมอ่ะโบ ทำไมอ่ะ
เอารถผอเข้ามาเนี่ยนะ
ก็รถผอ.ไงเขาให้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าจอดทิ้งเอาไว้เฉยๆก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะนะ
เขาไม่ได้จอดทิ้งเขาขับมาทำงาน
<laughs> เอาเหรอเขาขับมาทำงานงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกผอ.เขาไม่รู้
ฮะเขาไม่รู้เลยเขาเดิน
<laughs> <laughs> เดี๋ยวขอยืมก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาจอดที่เดิม
อ๋อรถผอ.ต้องเปลี่ยนสีเป็นสี
สีอะไรดีก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ตามหาโบก่อน
ตามหาโบ้ทำไมอ่ะ
โบไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ยังวิ่งตามมากันอยู่เลยอ่ะ
โบ
บ
อ๋อนีู่ไงโบตามมาไม่ทันมัวแต่เต้นอยู่ได้
นี่นายก็ไม่ต้องลุกขึ้นยืนเต้นเหมือนฉันก็ได้
<laughs> มาเร็วเข้าโบเดี๋ยวฉันจะต้องเปลี่ยนสีรถให้กลายเป็นสีอะไรดีนะ
สีส้มหรือเปล่า
สีเหลืองดีกว่า
ทำไมเอาสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองสวยดีไง
เอาแต่ว่า มันต้องไปจอดสีส้มไม่ใช่เหรอ
ก็จอดสีเหลืองก่อนก็ได้นี่นะ
โอ้ยอะไรของพี่ฝนเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมจะต้องเรียงสีด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิแล้วทำไมจะต้องเรียงตั้งแต่แรกก็ไม่รู้
<laughs> จำไม่ได้ตอนแรกว่าจะต้องสีอะไรก่อนไง
อ๋อแล้วต่อไปจะไปเอาของใครมาใส่อะเนี่ย
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน อันนี้สีเหลืองสีส้มยังไม่ได้ทำสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีชมพูยังไม่ได้ทำงั้นเอาอย่างนี้คิดออกแล้ว
อะไรเหรอพี่ฝน
เดี๋ยวไปเอารถไมกี้ดีกว่า
เจ้ารถไมกี้มาทำอะไรอะ
ไปเปลี่ยนสีไง
แล้วจะเอาสีอะไรอะรถไมกี้อะ
รถไมกี้สีขาวแบบนี้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เปลี่ยนเป็นสีม่วงดีไหมอ่ะ
รถไมกี้ให้เป็นสีม่วงเหรอ
ใช่แล้วรถไมกี้ถ้าเป็นสีม่วงปุ๊บใช่ป่ะสีจะสวยมากๆเลยนะเนี่ย
แต่หัวเขาสีเขียวนะ
ว่าเขาสีเขียวเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะตามมานะตามมาเร็วเข้า
ก็ตามไปอยู่นี่ไงอยู่คันเดียวกันน่ะ
เดี๋ยวจะต้องถอยหลังเข้าไปก่อนแล้วถอยยากมากเลยนะเนี่ยขอบอก
ถอยดีๆ
เอาล่ะเรียบร้อยจอดเสร็จแล้ว
โบ้นายหยุดเต้นได้แล้วล่ะนะ
มาเร็วเข้าเดี๋ยวจะต้องไปอีกหลายคันนะ
รู้แล้วพี่ฝน
ยังมีอีกหลายคันที่เรายังไม่ได้ไปงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไปบ้านหัวหน้าของเรากันดีกว่านะ
บ้านหัวหน้ารัตนาเหรอ
ใช่แล้วมีรถคันหรูสวยมากเลยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนของเขา
ของเขาของเขาก็เหมือนของเราขอยืมแป๊บหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ได้เลยจ้าฉันให้ยืมวันหนึ่งนะ
โอ้ยรถควงมาเลย
โห รถแรงมากเลยนะเนี่ยคันนี้
เอาแล้วพี่ฝน
ทำไมเหรอ
สีอะไรล่ะคันเนี่ย
คันนี้ต้องสีชมพู
อ้าวแต่หัวหน้าของผมสีม่วงไม่ใช่เหรอ
เอาหน้าขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูวันหนึ่งก็เขาให้ยืมแล้วนี่นา
แต่อันนั้นน่ะชมพูอ่อนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ชมพูเข้ม
เจ้าชมพูเข้มอีกเหรอ
โหดูสิสว่างสดใสสีแป้นแหลนมากเลยเหมาะกับพี่ฝนเนอะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่ทางออกทางเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวพาไปจอดที่จอดรถสีชมพูก่อนก็แล้วกัน
บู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 
โห อย่างสวย
โบจะชอบอะไรนักหนาเนี่ย
นี่งานสวยมากเลยลูกน้องเราวิ่งใหญ่เลยเห็นหรือเปล่า
รอด้วย
นะลูกน้องเราวิ่งกันใหญ่ไม่รู้วิ่งทำไมของเขา
เขาคงตื่นเต้นนะ
ใช่แล้วตื่นเต้นที่มีรถเรนสโบอยู่เต็ม เมืองเต็มบริษัทของเราเลยอ่ะ
เขาคงคิดว่าวันนี้น่าจะมีงานอะไรหรือเปล่านะเลยวิ่งไปวิ่งมา
เดี๋ยวเอารถพี่เอกด้วยดีกว่า
ฮะรถพี่เอกด้วยเหรอ
ใช่แล้วรถพี่เอกก็สีอะไรอ่ะ
สีอะไรก็ได้
สีเขียวดีกว่า
เขียวก็เขียว
รถพี่เอกสีเขียวเนี่ยเหมาะกับตัวเลยเมื่อกี้รถพี่ฝนสีแดงคราวนี้รถพี่เอกสีเขียวมั่ง
เออแต่ว่ารถพี่เอกก็ขึ้นได้แค่2 คนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโบ้เขาก็วิ่งตามมาเองอ่ะ
ดีนะเนี่ยฉันอยู่ข้างในไม่งั้นฉันกระเด็นหล่นลงไปแล้ว
<laughs> นี่ไงถึงแล้ว
โอ้เรียบร้อย
โอ้สุดยอดไปเลย
ต่อไปทำอะไรอีกอะ
เดี๋ยวมาทางนี้ยังมีอีกหลายคันสีฟ้ายังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
สีส้มก็ยังไม่ได้ทำ
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนคิดออกแล้ว
อะไรเหรอพี่ฝน
เดี๋ยวไปเอารถของคุณลุงไม่รู้ดีกว่า
รถลุงไม่รู้
รถลุงไม่รู้ไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
คันไหนอะ
คันนั้นไงมาเร็วเข้าตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
ปุ๊กปิ๊กกับโบ้ไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันอยู่นี่
ไหนอ่ะอยู่นี่อ่ะอยู่ไหน
ฉันวิ่งตามไม่ทันน่ะ
วิ่งตามไม่ทันก็เดินมาก็ได้ปุ๊กปิ๊ก
บูบูบู
<laughs> มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะไปเอารถของลุงไม่รู้ก่อน
แล้วของเจ๊ที่ขายประกันเราจะเอาไหม
ไม่เอาอ่ะเขาขับเร็วเกินไป
เออเดี๋ยวเราจะโดนชนนะเปล่า
ใช่แล้วเดี๋ยวพอลุงไม่รู้มาจอดตรงนี้ใช่ป่ะเราก็ขึ้นรถเขาไปเลยก็แล้วกัน
ๆอ๋อคันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วนี่รถกระบะประจำเมืองซากุระ
มีอยู่คันเดียวซะด้วยนะ
ขอยืมหน่อยนะคะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ขอยืมแป๊บหนึ่งค่ะลุงไม่รู้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเปลี่ยนสีรถค่ะ
เดี๋ยวก่อนสีขาวก็สวยดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสวยๆให้ก็แล้วกันนะคะรออยู่นี่อย่าไปไหนนะ มาเร็วเข้าเขาให้เราแล้วอ่ะ
เออทำอะไรต่อเนี่ยพี่ฝน
ไปเปลี่ยนสีไงฮึบจึบ
โอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว
โอ้หมุนควงสว่านมาเลยอ่ะ
เป็นรถคันเดียวนะที่บรรทุกคนได้เยอะมาก
เดี๋ยวขอเข้าไปเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าก่อน
ๆสีฟ้าเหรอ
ใช่แล้วว้าวสีฟ้าสวย
คันนี้ขับดีๆนะพี่ฝนนะ
ทำไมอ่ะ
คันนี้เขาจะตีดิฟโค้งได้
ใช่แล้วคันนี้หมุนติวติวติวถึงแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วในที่สุดก็ครบแล้ว
ครบที่ไหนอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ไหนอีกอะ
ขาดคันสีส้มเห็นหรือเปล่า
อ้าวแล้วสีส้มจะเอารถใครล่ะเขาเนี่ย
สีส้มงั้นเหรอ
ยาวและสีส้มเหลือสีเดียวเนี่ยเอาของใครล่ะพี่ฝน
พี่ฝนเบื่อคันรถแล้วงั้นเอาอย่างงี้ไปเอาคันนี้ดีกว่า
คันไหนอีกอะ
คันนี้ไง
เอาเฮลิคอปเตอร์มาทำไมเนี่ย
<laughs> เอาเฮลิคอปเตอร์มาเปลี่ยนเป็นสีส้มไง
โอ้โหดูดิ
สวยมะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมคล้ายๆนี่แหละอมยิ้ม
เหมือนอมยิ้มเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้เงามาเลย
โอ้ สีบริษัทเราอย่างสวยเลย
หลากสีไปเดี๋ยวก่อนแล้วจะลงไปจอดได้ยังไงล่ะสีส้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยๆถอยไป
ถอยไปได้เหรอ
ถอยได้แน่นอนโอ้โหโลโก้บริษัทเราที่สวยๆนะ
โอ้ดูดิ
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กนายกดตุ่มอะไรอ่ะ
ตุ่มอะไรอ่ะ
ปุ๊กปิ๊ก เอาล่วงลงไปแล้ว
ช่วยด้วย
ไปกดตุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนมันมีตุ่มอะไรด้วยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้มีตุ่มอะไรก็ไม่รู้ปล่อยบั้งไฟพญานาคออกไปอ่ะ
อ๋อรู้แล้วปุ่มสีแดงนี่นี่เอง
พวกปิ๊กชอบกดตุ่มอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พี่เอกไม่เคยกดเลยขอลองกดสักทีได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs>
จะลงได้ไหมเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวถอยหลังลงไปค่อยๆค่อยๆนี่ค่อยๆนิดเดียวเดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เอาแล้วจะไม่โดนรถคันอื่นเหรอ
ไม่โดนหรอกนะนี่ไงปุ๊กปิ๊กโบ้ระวังหน่อย
บู
ค่อยยังชั่วสำเร็จแล้วอ่ะ
ในที่สุดก็เอามาจอดได้สักทีนะ
พี่เอกออกมาเร็วเข้าเดี๋ยวมาดูความสำเร็จของพี่ฝนกันดีกว่า
รู้แล้ว
โห สีอย่างสวย
โอ้โห <laughs> หลากสี
สีอย่างสวยเลยนี่มีสีชมพูสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวสีส้มสีแดงแล้วก็สีชมพูอีกสีหนึ่ง
เป็นสีรุ้งบวกสีชมพู
สวยใช่ไหมล่ะ
สวยสุดยอดไปเลย
งั้นเอาอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เองนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย